ว้าวว้าวว้าวถูกใจทุกเจน ว้าวแรงกับคอนเซปต์งานในปีนี้ สหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม Brave New เก็บภาพมาฝากกันสำหรับขาช็อปทั้งหลาย ให้ได้ชมกันอย่างจุใจ โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณบุญเกียรติโชควัฒนา ประธานกรรมการบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กล่าวถึงวัตถุประสงค์และรายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้ พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี งานนี้จัดหนักทั้งเครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งทอ รองเท้า เครื่องใช้ภายในบ้าน เสื้อผ้า ครบทุกแบรนด์กว่า หนึ่งพัน รายการ และเป็นการตอกย้ำถึงสินค้า บริการ และธุรกิจด้านวัฒนธรรมที่หลากหลาย และตอบโจทย์ความต้องการของคนทุกเจเนอเรชัน
และนี่ก็คือการเปิดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการนะคะขอเสียง